ลูกเขยมังกรบทที่ แปดร้อยหกสิบสาม กระบี่สุ่นเทียน จากนั้นก็ล้มลงไปหาเฉินเฟิงอย่างกระทันหัน ตามหลักแล้วเฉินเฟิงยังไงก็จะต้องพยุงเซี่ยงหลันไว้ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำเช่นนั้นได้แต่มองไปยังยังทิศทางที่เซี่ยงหลานล้มลงไป แม้แต่ก่อนที่เธอเกือบจะล้มมาชนตัวเองนั้น ก็ยังหลบหลีกให้พ้นทางไป ฉะนั้นเซี่ยงหลันไม่ทันระวังจึงล้มลงไปกับพื้น เธอเพิ่งจะหลับตาทั้งสองลงเมื่อครู่ คิดว่าเฉินเฟิงไม่มีทางที่จะปล่อยให้เธอล้มลงไปได้ แต่ว่าตอนนี้กลับล้มลงไปกับพื้น จึงรู้สึกตกตะลึงบ้างเล็กน้อยเสียงของเฉินเฟิงก็ดังขึ้น ตอนนี้ร่างกายของแกอ่อนแอมากจริงๆ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องเป็นลมล้มพับแบบนี้ ส่วนที่แกทำเช่นนี้ฉันก็คิดว่าแกคิดแผนการอะไรกับฉัน เซี่ยงหลันคิดในใจว่า ต่อให้ฉันคิดแผนการอะไรกับแกแต่ว่าแกก็ไม่น่าจะใจดำขนาดปล่อยให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องล้มลงไปกับพื้นต่อหน้าต่อตาเลยนี่นา ถึงแม้ในใจคิดเช่นนั้นแต่ตัวเองก็ต้องคลานขึ้นมาด้วยความอัดอั้นตันใจบ้างเล็กน้อย มองไปยังเฉินเฟิงแต่ก็ยังคงยิ้มหน้าระรื่นแล้วพูดว่า ท่านเฟิงคะทำไมถึงได้ไร้เยื่อใยเช่นนี้ล่ะคะ เฉินเฟิงพูดว่า นิสัยอย่างแกนะเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วตลอดเวลามากเกินไป คนซื่อๆอย่างฉันก็คงตามไม่ทันกลัวตัวเองถูกแกหลอกเอาสิ เซี่ยงหลันยืนขึ้นมาแล้วปัดเศษใบหญ้าที่ติดมาบนตัวออกไป พูดว่า ท่านเฟิงท่านก็อย่ามาล้อเล่นกับเซี่ยงหลันสิ เซี่ยงหลันเคยพูดโกหกหลอกลวงท่านเมื่อไหร่บ้างล่ะ ส่วนเฉินเฟิงก็มาคิดดูเมื่อตอนที่พวกเขาอยู่ด้วยกันดูเหมือนนะว่าเซี่ยงหลันก็ไม่เคยพูดอะไรที่โกหกเขาจริงๆแต่ว่ายังไงก็ต้องกันไว้ดีกว่าแก้ จากนั้นก็หยิบก้อนหินชิ้นนั้นออกมาจากกระเป๋า แล้วถามเซี่ยงหลันว่า แล้วนั่นมันเป็นเรื่องอะไรอีกกันแน่ เซี่ยงหลันยังคงยิ้มดวงตาที่กลมโตคู่นั้นกลอกกลิ้งไปมาสองรอบแล้วพูดว่า แน่นอนก็ต้องเป็นของขวัญที่ให้กับท่านเฟิงไง ถือว่าเป็นของขวัญที่ชดใช้ให้กับท่าน จากคนที่เคยจับตัวท่านผิดไปไงล่ะ เฉินเฟิงก็ย่อมไม่เชื่อเป็นธรรมดา เขาพูดว่า ในเมื่อเป็นของขวัญที่ชดใช้ให้ฉัน งั้นฉันก็คงต้องรับมันไว้แล้วสิ สีหน้าของเซี่ยงหลันสะดุดอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ยิ้มแล้วพูดขึ้นมาว่า ท่านเฟิงพูดอะไรเช่นนั้นละในเมื่อบอกว่าให้ท่านแล้ว ถ้าท่านไม่รับไว้ก็จะทำให้เซี่ยงหลันรู้สึกทำตัวลำบากนะสิ ของชิ้นนี้ถึงจะไม่ใช่เป็นของวิเศษอะไร แต่อย่างน้อยก็มีราคาบ้างนะ เฉินเฟิงก็ไม่รู้ว่าเรื่องที่เธอพูดนั้นเป็นจริงหรือไม่ แต่มักจะมีความรู้สึกว่าหญิงสาวคนนี้ไม่น่าจะธรรมดาเช่นนี้ แต่ว่าเซี่ยงหลันก็พูดอย่างนี้แล้ว เฉินเฟิงจึงเอาของชิ้นนั้นกลับเข้าไปในกระเป๋าเช่นเดิม ในเมื่อเป็นของของฉันแกก็อย่าคิดเอาคืนไปก็แล้วกัน เซี่ยงหลันยิ้มแล้วพูดว่า ท่านคงไม่ใช่เกรงกลัวตู่กูหยุนอะไรนั่นนะ เฉินเฟิงรู้ว่าคำพูดเธอแฝงหมายความว่าอย่างไร แต่ว่าก็ไม่สนใจเธอเพียงแต่ถามถึงเด็กหนุ่มเมื่อครู่ว่า คนที่จากไปสองคนนั้นแกรู้จักเหรอ เซี่ยงหลันตอบว่า คนของตระกูลเชี่ยน เฉินเฟิงถามว่า อะไรคือคนของตระกูลเชี่ยนเหรอ มองดูท่าทีของเฉินเฟิงก็ไม่เหมือนกำลังหยอกล้อเธออยู่ เซี่ยงหลันจึงถามอย่างประหลาดใจว่า ท่านเฟิงไม่เคยได้ยินตระกูลเชี่ยนเลยเหรอ เฉินเฟิงถามอย่างอยากรู้ว่า พวกเขามีชื่อเสียงมากเลยเหรอ เฉินเฟิงไม่เคยได้ยินก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร หากว่าเมื่อสองปีก่อนเขาสามารถบรรลุถึงระดับชั้นเหมือนเช่นนี้แล้ว ก็ย่อมต้องรู้จักตระกูลเชี่ยนอย่างแน่นอน ตอนนั้นผู้กล้าทั้งสิบแปดของตระกูลเชี่ยน เพียบพร้อมด้วยคนมีความรู้ความสามารถยอดฝีมือก็มีอยู่ทุกแห่งหน แผ่นดินจีนกว้างใหญ่ไพศาลนี้หากไม่รู้จักสิบแปดคุณชายของตระกูลเชี่ยนนี้แล้ว ย่อมต้องถูกตราหน้าว่าเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีออกมาจากหลังเขาไหน แต่ว่าเพียงแค่ภายในสองปีเท่านั้นสิบแปดคุณชายของตระกูลเชี่ยนนั้นก็ทยอยถูกคนล้มลงไปได้ บางคนถึงกับถูกทำลายวรยุทธ์จนหมดสิ้น จนในที่สุดก็เริ่มมีแต่คนคอยเหยียบย่ำซ้ำเติม ในช่วงเวลานั้นตระกูลเชี่ยนก็เกรงกลัวถูกคนปองร้าย จึงได้ตัดสินใจห้ามไม่ให้สมาชิกของตระกูลเชี่ยนไปมาหาสู่กับวงการศิลปะการต่อสู้อีกต่อไป ชื่อเสียงของพวกเขาจึงค่อยๆจางหายไป แต่ว่าสำหรับพื้นที่ทะเลทรายแห้งแล้งแห่งนี้แล้ว อิทธิพลของตระกูลเชี่ยนยังคงเป็นที่น่าเกรงขามเช่นเดิมจนถึงทุกวันนี้ เซี่ยงหลันถามอย่างประหลาดใจว่า กระบี่สุ่นเทียนของตระกูลเชี่ยน หรือว่าท่านก็ยังไม่เคยได้ยินเลยเหรอ เฉินเฟิงยังคงส่ายหน้าเช่นเดิมชื่อนี้ก็รู้สึกคุ้นหูบ้างจริงๆแต่อาจจะเป็นเพียงเคยได้ยินคนเขาพูดถึงบางครั้งเท่านั้น เซี่ยงหลันยิ่งประหลาดใจมากขึ้น เพียงแต่ว่าต่อหน้าเฉินเฟิงนั้น เธอไม่กล้าจะละลาบละล้วงพูดได้แต่เพียงว่า หากพูดขึ้นมาแล้วตระกูลเชี่ยนนี้นับได้ว่าเป็นตระกูลสูงศักดิ์ที่เก่าแก่ที่สุดในทะเลทรายแห่งนี้ เก่าแก่เสียจนไม่มีใครรู้เลยว่าเขามาถึงที่ทะเลทรายแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ผู้คนทุกคนในทะเลทรายแห่งนี้ต่างจดจำชื่อของพวกเขาไว้เสมอ กระบี่สุ่นเทียนก็ได้ตกทอดมาจากสมัยโบราณมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ร่ำลือกันว่าเป็นอาวุธขั้นเทพชนิดหนึ่ง ดื่มเลือดมานับไม่ถ้วนอีกทั้งยังเป็นเลือดของระดับปรมาจารย์ทั้งนั้น ก็ไม่รู้ว่าได้ลิ้มลองมามากเท่าไหร่แล้ว แต่เสียดายที่ว่าผู้คนรู้จักแต่เพียงกระบี่เล่มนี้ แต่ยังไม่มีใครเคยได้พบเห็นสักที แต่ว่าชื่อเสียงของที่เลื่องลือไปทั่วทั้งแผ่นดินจีนนั้น กลับไม่ใช่เพียงเพราะว่าเขามีความมหัศจรรย์มากขนาดไหน แต่เป็นเพราะร่ำลือกันว่าภายในกระบี่เล่มนั้นมีเคล็ดวิชาลับสุดยอดของตระกูลเชี่ยนซ่อนอยู่ภายในต่างหาก เฉินเฟิงก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับตระกูลสูงศักดิ์เก่าแก่โบราณนี้ขึ้นมา เขาถามว่าศิลปะการต่อสู้ของตระกูลเชี่ยนนั้นร้ายกาจมากจริงเหรอ เซี่ยงหลันพูดว่า น่าจะต้องร้ายกาจมากะสิ ฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพียงแต่ฟังจากคนอื่นเขาพูดมาอีกที ในเมื่อใครๆก็พูดแบบนี้งั้นก็ย่อมต้องร้ายกาจมากเป็นธรรมดา เฉินเฟิงมองไปยังเซี่ยงหลันท่าทางที่รู้บ้างไม่รู้บ้าง ก็เลยล้มเลิกที่จะถามต่อไปอีก กล่าวถึงฝ่ายตูกูหยุนนั้นหลังจากที่ถูกหมัดของเฉินเฟิงชกเข้าตรงหน้าอกแล้ว หากไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเคยฝึกฝนเคล็ดวิชาแปลกประหลาดมาแล้ว ในขณะที่หัวใจถูกทำร้ายนั้นก็สามารถที่จะผนึกลมปราณปกป้องไว้ได้ด้วยตัวเอง พลังหมัดนั้นอาจจะทำให้เขาเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุก็ได้ แต่ว่าถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นก็ตาม เขาก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่น้อยเลย ยังดีที่เจ้าเด็กหนุ่มซื่อเบืออคนนั้น ช่วยขัดขวางเฉินเฟิงไว้เขาจึงสามารถที่จะหนีรอดออกมาได้ ส่วนตอนนี้ก็ได้มารักษาตัวอยู่ที่ห้องรักษาส่วนตัวบ้านตระกูลหลี่ หัวหน้าครอบครัวบ้านตระกูลหลี่หมาป่าทะเลทราย กำลังนั่งอยู่ข้างเตียงผู้ป่วย ใบหน้าของเขาเยือกเย็นมากด้วยกลิ่นกายที่เยือกเย็นราวกับน้ำแข็ง ท่าทางที่ใครเห็นก็ไม่อยากเข้าใกล้ทั้งนั้น ในมือของเขาจับไม้เท้าหัวมังกรสีทองไว้ จ้องมองอยู่ด้านข้างราวกับว่ากำลังครุ่นคิดเรื่องอะไรสักอย่าง ภายในห้องรักษาผู้ป่วยนั้นนอกจากตูกูหยุนที่กำลังนอนให้เลือดอยู่บนเตียงแล้วก็ไม่มีคนอื่นอีกเลย ตูกูหยุนพูดว่า หลังจู่เท่าหากไม่ใช่เป็นเพราะเจ้าหนูน้อยแห่งตระกูลเชี่ยนคนนั้นมาขัดขวางแล้วก็ ตอนนี้ฉันก็คงจะเอาศีรษะของไอ้หมอนั้นกลับมาได้แล้ว เมื่อชายชราฟังเขาพูดแล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉย แล้วพูดว่า เรื่องนี้แกก็ไม่ต้องยุ่งชั่วคราวแล้วฉันจะส่งคนอื่นเข้าไปใหม่แกพาเยลเอ๋อกลับมาได้ก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าตูกูหยุนรู้สึกยังไม่ยอม รามือพูดว่า หลังจู่ถึงยังไงก็แล้วแต่ฉันก็ยังทนอัดอั้นใจไว้ไม่ไหว ฉันจะต้องทำให้ไอ้หมอนั่นรู้จักความเจ็บปวดทรมานเสียบ้าง ชายชราพูดว่า เรื่องราวคราวนี้ไปเกี่ยวโยงถึงตระกูลเซียนแล้ว ถ้าแกยังดื้อรั้นต่อไปอีกก็จะทำให้ไปเพิ่มความโกรธแค้นให้กับพวกเขามากขึ้น พวกเรายังไม่สมควรที่จะไปฉีกหน้าตระกูลเชี่ยนตอนนี้ ตูกูหยุนกำลังจะพูดอะไรต่ออีกแต่ว่าชายชราก็ทำตาถลนใส่เขาก็ได้แต่กำหมัดไว้แน่นแล้วพูดว่าฉันเข้าใจแล้ว เมื่อมองดูตูกูหยุนยอมอ่อนข้อให้แล้ว ท่าทีของคนชราก็นุ่มนวลมากขึ้น เขาพูดว่า แกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกในฝูงหมาป่าก็ย่อมจะต้องมีหมาป่าที่หิวโหยหลงเหลืออยู่สักตัวสองตัว เมื่อปล่อยพวกเขาออกไปก็ย่อมต้องไปล่าเนื้อกินทั้งนั้น ตูกูหยุนก็ใจเย็นลงแล้วพูดว่า ให้โถหลังไปจะดีกว่านะ ชายชรากลับอึ้งไปสักครู่แล้วพูดว่า โถหลังเหรอ มันจะไม่ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ไปเหรอ แต่ว่าตูกูหยุนพูดอย่างยืนหยัดว่า หากไม่ใช่โถหลางแล้วละก็คนอื่นจะต้องตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบภายใต้เงื้อมือเขาอย่างแน่นอน หากเป็นไปได้แล้วละก็หลังจุควรที่จะไปเชิญใต้เท้าเทียนหลังมาดีที่สุดอย่างน้อยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปรมาจารย์ท่านนั้นจะยังปรากฏตัวออกมาอีกหรือเปล่า ชายชราก็ครุ่นคิดขึ้นมาอย่างจริงจัง ปรมาจารย์ที่ตูกูหยุนพูดถึงนั้นก็หมายถึงหยางชิงจือนั่นเอง ชายชราก็รู้อยู่แก่ใจดี ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ แปดร้อยหกสิบสี่ จือเยลถูกจับแล้ว